สวัสดีครับวันนี้เกอร์ก็จะมาพูดถึงคู่แข่งของทีมชาติไทยนะครับที่จะเจอกันในสนามที่สามที่บ้านเรานะครับและทีมวันนี้ที่โอ๊คจะพูดถึงนั่นก็คือทีมตุรกีครับผลงานจะเป็นอย่างไรบ้างและสนามที่สามเนี่ยจะมีใครมาบ้างวากัสมาไหมตัวตบแสนโหดของเขาเนี่ยคลิปนี้มีคำตอบครับผมแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีก่อนครับรถยนต์ Suzuki นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตอกย้ำความ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี เก้าสิบ วันหรือผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีจำนวนจำกัดพร้อมรับข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็ฝากโครงการดีๆไว้ด้วยครับ Your Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการขอฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับกับรถยนต์ Suzuki Ertiga Smart Hybrid และโครงการดีๆของ Suzuki อย่างที่เราทราบกันนะครับว่า วี เอ็น แอล นะครับเดินทางมาถึงสนามที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆและทีมชาติไทยเนี่ยครับก็เจอศึกหนักพอสมควรนะทั้งเจอทางด้านของเนเธอร์แลนด์ตุรกีญี่ปุ่นแล้วก็บราซิลครับแหมถึงตารางจะไม่โหดเนี่ยแต่ว่าในเรื่องของทีมที่เจอเนี่ยโหดมากเลยนะครับซึ่งวันนี้ครับ Oaker ก็จะมาพูดถึงคิวของตุรกีครับแหมต้องบอกว่าตุรกีเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่เต็งในเรื่องของแชมป์ในปีนี้พอสมควรนะครับเพราะเขาได้เสริมวากัสมาเนี่ยทำให้ทางด้านของตุรกีเนี่ยมีปืนใหญ่ด้วยกันสองกระบอกนะครับนั่นก็คือทางด้านของคาราเคิร์สแล้วก็ทางด้านของวากัสเนี่ยโอ้โหแต่ละคนในตีแรงมากนะและถือว่าทางด้านของตุรกีเนี่ยเป็นทีมที่น่าจับตามองพอสมควรเลยครับเพราะว่าเสริมอาวุธหนักหน่วงมาอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูผลงานของตุรกีกันบ้างครับผลงานของตุรกีปีนี้ก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆครับพวกเขาแพ้ไปเพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับอ่ะโดยนัดแรกครับพวกเขาเจอเกาหลีชนะไป สามศูนย์ นะครับนัดที่สองเจอเซอร์เบียชนะ สามหนึ่ง นัดต่อไปเจออิตาลีชนะ สามศูนย์ นะครับแล้วเขาก็แพ้ทางด้านของอเมริกาไป สามต่อสอง ชนะเนเธอร์แลนด์ สามศูนย์ ครับและแพ้โปแลนด์ไป สามศูนย์ อ่ะสรุปแพ้สองนัดนะโอ้ขอโทษนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็เป็นทางด้านของตุรกีครับที่ชนะแคนาดาไป สามศูนย์ และในเกมล่าสุดของสนามที่สองครับพวกเขาชนะโดมินิกันไป สามหนึ่ง ครับถ้าเทียบผลงานจริงๆแล้วมองว่าตุรกีผลงานยอดเยี่ยมเลยนะครับก็แพ้ไปเพียงแค่สองนัดเท่านั้นนะครับตอนนี้ครับรั้งอยู่อันดับที่สามของตารางคะแนนก็บอกได้เลยว่าเป็นทีมที่น่ากลัวมากๆครับทีนี้ครับจับผลงานของตุรกีมาชนกับผลงานของทีมชาติไทยครับแหมก็ต้องบอกว่าตุรกีเนี่ยก็ร้อนแรงกว่านะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลงานแล้วก็ตัวผู้เล่นนะครับแต่ว่าทีมชาติไทยครับก็ประมาททีมเราไม่ได้นะตุรกีนะครับเพราะว่าทีมชาติไทยก็เคยชนะทางด้านของตุรกีมาแล้ว ในเวทีชิงแชมป์โลกนะครับเราชนะไปได้สามต่อสองนะครับแบบที่ว่าโอ้โหโซเชียลถล่มกระจายเลยครับทั่วโลกนี่เรียกว่ายกย่องทีมชาติไทยเลยนะครับตอนนั้นซึ่งแน่นอนครับมาเล่นที่บ้านเราครับโอกาสจะชนะเนี่ยถามว่ามีไหมก็ต้องยอมรับว่ามีนะถึงแม้ว่าผลงานของเราจะไม่ดีครับแต่ว่ามันจะเยอะมากมายแค่ไหนอันนี้เราต้องไปลุ้นกันนะอุ๊กมองว่าโอกาสชนะก็สักประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละกันบวกกับความเป็นเจ้าบ้านอีกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มองว่าทีมชาติไทยมีโอกาสประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเอาชนะตุรกีไปได้แต่ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าตอนนี้ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ฝีมือ ปัญหาอยู่ที่สภาพจิตใจของนักกีฬามากกว่าครับที่กดดันนะเนาะตรงนี้เราก็ต้องร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้นักกีฬาเยอะนะครับโอ๊คเชื่อว่าทีมชาติไทยน่าจะพอสู้ได้อยู่นะครับเพราะว่าตุรกีพวกเขาก็ไม่มีวากัสนะ พวกเขาก็ไม่มีวากัสนะครับก็คือเป็นชุดในชิงแชมป์โลกกันแหละที่ไม่มีวากัสที่เจอกับเราโอ๊คเชื่อว่าทีมชาติไทย ถ้าจะเล่นให้สู้ โอ๊คว่าสู้ได้โอ๊คว่าสู้ได้แต่ที่สำคัญครับสภาพจิตใจต้องกลับมานะครับถ้าสภาพจิตใจไม่กลับมาโอ๊คมองว่าเจอกับตุรกีเหนื่อยแน่นอนครับผมและนี่ก็เป็นการพรีวิวคร่าวๆครับสำหรับทีมที่เจอกับทีมชาติไทยอย่างตุรกีนะครับก็บอกได้เลยว่าก็โอเคในระดับหนึ่งที่เขาไม่มีวากัสแต่ว่าก็ยังแข็งแกร่งอยู่ดีนะครับทีมชาติไทยต้องรวมใจเป็นหนึ่งส่งกำลังใจให้เยอะๆให้ทีมสาวไทยของเราคว่ำตุรกีให้ได้นะครับและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ